มีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ การจัดทำให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่ง องค์กรต่างๆเนี่ยนิยมจัดทำกันนะครับ ที่ท่านจะคุ้นเคยก็คือคำว่า Privacy Notice และ Privacy Policy นะครับ คำคำแรกคือ Privacy Notice เนี่ย หลายๆ องค์กรก็จะเรียกว่าประกาศความเป็นส่วนตัว บางองค์กรก็จะเรียกว่าประกาศการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอีกคำหลังคือ Privacy Policy หรืออาจจะเรียกมันยาวๆว่า Data Protection Policy หรือนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าแปลตรงตามศัพท์กับคำว่า Privacy Policy ก็คือนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ เอกสาร 2 ตัวเนี่ยเป็นเอกสารพื้นฐานเลยนะ ที่ องค์กรต่างๆ นิยมจัดทำกัน ผมไม่ได้บอกว่าองค์กรต่างๆ จะต้องจัดทำกันนะครับ จะต้องจัดทำกันเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเลย ก็คือ Privacy Notice นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขยายความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประกาศความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นประกาศนะ ที่ องค์กรจะต้องจัดทำ ในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องจัดทำเพื่อแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ รายละเอียดต่างๆ ตามมาตรา 23 ซึ่งมาตรา 23 ของกฎหมาย PDPA เนี่ยเป็นบทที่กำหนดสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขา ในการได้รับแจ้งรายละเอียด เกี่ยวกับการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลรวมทั้ง วิธีดำเนินการต่างๆ เกี่ยว กับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาอะซึ่งกฎหมายนะกำหนดให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมีหน้าที่ต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบรายละเอียด ก่อนหรือขณะทำการเก็บรวบรวมข้อมูล โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่เชื่อว่าท่านทั้งหลายอ่ะจะคุ้นเคยจะจำได้กันอยู่แล้วแหละนะครับ ส่วน Privacy Policy เนี่ย มันเป็นนโยบายนะ ต้องบอกว่าเป็นนโยบาย เป็นกรอบของการปฏิบัติภายในองค์กร ที่วางแนวปฏิบัติ หรือกำหนดทิศทางเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมการใช้และการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ภายในองค์กรหรือหน่วยงานนั้นๆนะฮะ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการ สอดคล้องกับเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ Privacy Notice ก็จึงจะเป็นอะไรที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เป็นเงื่อนไขเลย แต่ว่า Privacy Policy เนี่ย กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องทำนะฮะ แต่ที่องค์กรต่างๆ นิยมทำกันเนี่ย เป็นเพราะว่าองค์กรต้องการที่จะสื่อสาร ให้พนักงานเห็น ให้บุคคลภายนอกเห็นด้วยแหละ ถึงแนวปฏิบัติหรือทิศทางเกี่ยวกับการจัดเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรหนึ่งใดนั่นเองนะฮะ ส่วนที่สำคัญมากเมื่อคุยถึง Privacy Notice และ Privacy Policy ก็คือความต่างของ 2 ตัวเนี้ย มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขอคุยให้ฟังแบบนี้ครับว่า Privacy Notice เนี่ยกฎหมายกำหนดให้ต้องทำนะ อันนี้คุยไปพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้น ก็มาทบทวนสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ กฎหมายกำหนดให้ทำ Privacy Notice หรือประกาศความเป็นส่วนตัว แต่ว่า Privacy Policy เนี่ย กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องทำนะฮะ เพียงแต่องค์กรต่างๆเนี่ยนิยมทำและ ก็บอกจริงๆว่าควรจะต้องทำ เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ อันที่จริงเนี่ยบางองค์กรเขาก็ทำนโยบายความเป็นส่วนตัวด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะ หรือว่าเป็น Privacy Policy ด้าน Human Resource Management เพื่อที่จะ บอกแนวทางปฏิบัติในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในงานด้าน Human Resource หรืองานด้าน HR โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ Privacy Notice เนี่ย เป็นประกาศที่มีผล เฉพาะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้นนะ เพราะว่าจัดทำขึ้นโดยมีเจตนาหลักเพื่อแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบตามสิทธิ์ของเขา ดังนั้นไอ้ตัว Privacy Notice ก็จะแจ้งไปที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือประกาศที่เฉพาะเจาะจงไปที่ตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในแต่ละกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าก็ดี กลุ่มผู้สมัครงานก็ดี กลุ่มผู้รับเหมาผู้รับจ้างก็ดี กลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจก็ดี บุคคลภายนอกที่จะต้องเอารถ มาจอดรถที่ลานจอดของเราก็ดี บุคคลผู้มาติดต่อรวมทั้งพนักงานของเราที่จะต้อง ถูกบันทึกภาพโดยกล้องวงจรปิดก็ดีเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะแล้วก็เป็นเรื่องเรื่องเฉพาะไปนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็น Privacy Notice ที่มีอยู่จำนวนเรื่อง เยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะพยายามแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนทราบตามสิทธิ์ให้ครอบคลุมทุกๆกลุ่ม มันก็เลยต้องพยายามแบ่งกลุ่มของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมาทำ Privacy Notice นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าแตกต่างจากตรง Privacy Policy ที่ว่า Privacy Policy เนี่ย จะเป็นเอกสารที่สื่อสารให้กับบุคคลภายในองค์กร อันที่จริงก็แจ้งกับบุคคลภายนอกองค์กรด้วยนะครับ แต่ก็เน้นหลักสำหรับบุคลากรภายในองค์กรของเราเอง และแน่นอนครับว่า บุคลากรภายในองค์กรก็มีฐานะเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกันนะครับ อันสุดท้ายครับ Privacy Notice เนี่ย เป็นการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ เงื่อนไขเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผย หรือการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ แต่ว่า Privacy Policy เนี่ย มันเป็นนโยบายหรือเป็นแนวปฏิบัติขององค์กร ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งอาจจะเขียนเรื่องอื่นไปด้วยก็ได้ เราจึงมักจะเห็นว่าหลายองค์กรจะเขียน Privacy Policy เนี่ยคลุม Privacy Notice ไปเลย โดยถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย ถ้าหลายองค์กรนะ ในบางองค์กรนี่แหละ เขาก็ทำ Privacy Policy โดยที่ไม่ทำ Privacy Notice แต่หากไปดูแล้วปรากฏว่า Privacy Policy นั้นมีเนื้อหาที่มันคลุม ครบ 6 เรื่องตาม Privacy Notice แล้วนะครับ ก็ถือว่ามีการแจ้งตามมาตรา 23 ของกฎหมายคือแจ้ง Privacy Notice ให้กับเจ้าของข้อมูลคนทราบแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือ 2 เรื่องของความแตกต่างที่อยากให้จำกัน อยากให้ทำความเข้าใจกัน ใน EP หน้าๆเนี่ยจะมาคุยให้ฟังว่าเวลาที่กำหนด Privacy Notice เนี่ยเราจะเอาข้อมูลจากตรงใดมาเป็นตัวกำหนด อย่าลืมติดตามครับ